สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกเล่า 90 ประจำวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 ค่ะ ซึ่งทางของรายการบอกเล่า 90 จะมีเกร็ดความรู้รวมไปถึงเพลงเพราะๆ มาฝากคุณผู้ฟังกันตลอดทั้งรายการเลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ มีประเด็นในหัวข้อของการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เพื่อลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ซึ่งในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกๆ คนมากเลยทีเดียวค่ะ เราจะมาทำความรู้จักรวมไปถึงการรับรู้ถึงผลกระทบต่อสุขภาพที่ฝุ่น PM 2.5 มีต่อทุกๆ ท่านด้วยนะคะ รวมไปถึงการสร้างความมีส่วนร่วมของทุกๆ คนนะคะ เพื่อจะได้มีการลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ที่อยู่ในประเทศเรารวมไปถึงของโลกเราอีกด้วยนะคะ ในวันนี้รายการบอกเล่า 90 ของเรานะคะ จะมาหาคำตอบในเรื่องของนี้กันนะคะ สำหรับช่วงนี้ค่ะ ไปฟังเพลงเพราะๆ สักหนึ่งช่วงนะคะ ช่วงหน้ากลับมาทำความรู้จักกับฝุ่น PM 2.5 รวมไปถึงเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการบอกเล่า 90 นะคะ ซึ่งในวันนี้ทางของ สวท. ชุมพรค่ะ ก็มีประเด็นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เพื่อลดปริมาณของฝุ่น PM 2.5 นะคะ ซึ่งก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาทำความเข้าใจกันเรื่องของฝุ่น PM 2.5 กันก่อนนะคะ PM 2.5 ค่ะ คือฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศนะคะ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือว่าไมโครเมตรนะคะ หรือปริมาณ 1 ใน 25 ของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผมของมนุษย์นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเล็กมากเลยทีเดียวนะคะ เล็กจนสามารถเดินทางเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ปอดของเราได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงอาจจะเข้าสู่กระแสเลือดของเราได้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแหล่งกำเนิดของ PM 2.5 นะคะ สิ่งที่ปล่อย PM 2.5 ออกมาโดยตรงสู่บรรยากาศนะคะ ได้แก่การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนะคะ เช่น รถยนต์ค่ะ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ โรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้า โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าถ่านหินค่ะ เตาเผาแบบเปิด การเผาในที่โล่งอีกด้วยนะคะ เช่นการเผาขยะ เผาไร่ เผาฟางข้าว ซากพืช ไฟป่า เป็นต้นนะคะ รวมไปถึงฝุ่นค่ะที่เกิดจากกิจกรรมก่อสร้างนะคะ การทุบรื้ออาคาร การขุดเจาะถนน การขนส่งวัสดุก่อสร้าง ฝุ่นจากการจราจรนะคะ รวมไปถึงยางรถสึกหรอเนี่ยก็เกิดฝุ่น PM 2.5 ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ยังมีฝุ่นที่ เกิดจากถนนที่ฟุ้งนะคะ จากที่รถวิ่งอีกด้วยนะคะ ซึ่งแหล่งหลักของ PM 2.5 ในประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยพบ ในการเผาในที่โล่งนะคะ โดยเฉพาะในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนั่นเองค่ะ รวมไปถึงการจราจรในกรุงเทพและปริมณฑลและยังมีเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม ฝุ่นจากการก่อสร้างและการขนส่งอีกด้วยค่ะคุณผู้ฟังค่ะซึ่งผลกระทบค่ะต่อสุขภาพของประชาชนนะคะ ผลกระทบก็มีทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ ซึ่งทางเราจะมาดูผลกระทบในระยะสั้นกันก่อนค่ะ อาการที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากได้รับฝุ่น PM 2.5 ภายในเวลาไม่นานนะคะ ก็จะมีอาการไอเจ็บคอระคายเคืองจมูกหรือว่าคอนะคะ แสบตาน้ำตาไหลหายใจลำบาก หายใจไม่สะดวกหอบเหนื่อยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคหอบหืดหรือว่าโรคปอดอยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงมีผื่นคันผิวหนังอักเสบปวดหัวและวิงเวียนศีรษะอีกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นผลกระทบในระยะยาวค่ะ ซึ่งหากได้รับฝุ่น PM 2.5 เป็นระยะเวลานานแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคต่างๆได้เลยค่ะคุณผู้ฟังคะเช่น ระบบทางเดินหายใจ โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง โรคหอบหืดกำเริบ ปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ รวมไปถึงอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในโรคของมะเร็งปอดอีกด้วยค่ะ และยังมีระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เช่นหลอดเลือดแดงแข็งตัว โรคหัวใจขาดเลือด หัวใจวายเฉียบพลัน ความดันโลหิตสูงค่ะ และยังส่งผลค่ะต่อระบบประสาทและสมองอีกด้วยนะคะ เพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง เสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมค่ะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุค่ะ พัฒนาการสมองล่าช้าในเด็กอีกด้วยนะคะ และยังเสี่ยงต่อระบบสืบพันธุ์และการตั้งครรภ์โดยมีภาวะมีบุตรยาก การแท้งบุตรนะคะ แล้วก็ทารกที่คลอดก่อนกำหนดหรือว่าน้ำหนักตัวน้อยอีกด้วยนะคะ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงที่ได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษเนี่ยได้แก่ทั้งเด็กเล็กผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ เช่นโรคหัวใจ โรคปอดโรคเบาหวานและผู้ที่ทำงานกลางแจ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยสามารถทำร้ายเราได้หนักหนาสาหัสมากเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะเราจึงต้องหาการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะในการแก้ไขปัญหา ฝุ่น PM 2.5 ในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ค่ะแก้ได้จากฐานรากของชุมชนนะคะ เพราะว่าปัญหา PM 2.5 เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมในระดับท้องถิ่นค่ะ เช่น การเผาในที่โล่ง การใช้รถยนต์ที่ปล่อยควันดำแล้วก็หรือว่าจะเป็นกิจกรรมเกษตรบางประเภทนะคะ ซึ่งทางของภาครัฐค่ะ แม้ว่าจะมีนโยบายนะคะ แต่ก็มีข้อจำกัดในการเข้าถึงพื้นที่ทุกชุมชนนะคะ ทางด้านของงบประมาณบุคลากรแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกค่ะ ดังนั้นค่ะการแก้ไขปัญหาที่ได้ผลนะคะ ต้องมาจากด้านล่างขึ้นข้างบนนั่นเองนะคะ คือชุมชนต้องรู้ปัญหาวิถีชีวิตแล้วก็บริบทของตนเองอย่างดีที่สุดค่ะดังนั้นค่ะการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ ก็คือการที่ประชาชนเนี่ยเข้ามามีบทบาทตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำของการแก้ปัญหาค่ะ ได้แก่การตัดสินใจมีส่วนในการกำหนดแนวทางค่ะ เช่น ร่วมวางแผนลดการเผา การวางแผนเสนอแนวทางที่เหมาะสมกับชุมชนของตนเอง การดำเนินการ เช่นการลงมือปฏิบัติอย่างเช่นการเฝ้าระวังจุดเสี่ยง หรือว่าให้ความรู้ในชุมชนนะคะ รวมไปถึงมีการติดตามผลตรวจสอบผลกระทบ และปรับแผนอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งการมีส่วนร่วมค่ะไม่ใช่แค่การรับฟังเท่านั้นนะคะ แต่คือการร่วมคิดร่วมทำและร่วมรับผิดชอบอีกด้วยค่ะ ซึ่งการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ จะมีผลประโยชน์มากมายเลยค่ะ โดยข้อมูลในพื้นที่จริงเนี่ยประชาชนก็จะรู้นะคะว่าจุดไหนมีการเผา จุดไหนเป็นแหล่งฝุ่น หรือว่าใครนะคะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่ของการสื่อสารนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่รัฐบอกอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าประชาชนก็สามารถเสนอความคิดเห็นได้ค่ะ และยังสามารถสร้างความเข้าใจและความร่วมมือได้ด้วยนะคะ เพราะว่าหากประชาชนเนี่ยเข้าใจถึงที่มาของปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะคะ ก็สามารถร่วมมือในการป้องกันมากกว่านะคะ และหากประชาชนค่ะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของปัญหานะคะ เมื่อรู้ว่าสิ่งนี้กระทบต่อชีวิตตนเอง แล้วก็มีบทบาทในการแก้ไข ทุกๆคนก็จะเกิดพลังในความอยากร่วมมือในระยะยาวค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเกิดวัฒนธรรมท้องถิ่นในการที่ทุกคนเนี่ยร่วมมือกันในการกำจัดฝุ่น PM 2.5 กันนั่นเองค่ะ ซึ่งการแก้ปัญหารวมไปถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ สามารถจัดทำเป็นเวทีชาวบ้านได้ค่ะ เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนนะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนเสนอแนวทางป้องกันฝุ่น ภายในหมู่บ้านของเรานั่นเองค่ะ โดยทางของอสมเนี่ยสามารถเป็นตัวกลางได้นะคะ มีบทบาทในการเผยแพร่ข้อมูลความรู้เรื่องของฝุ่น PM 2.5 ค่ะ เช่น วิธีสังเกตอาการแพ้ฝุ่น การใช้หน้ากากไปจนถึงการแจ้งเตือนประชาชนในช่วงที่มีฝุ่นสูงนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของกลุ่มเยาวชนชุมชนที่ได้มีบทบาทในการทำกิจกรรมรณรงค์ค่ะ อย่างเช่นการทำคลิปวิดีโอโปสเตอร์ การจัดกิจกรรมในโครงการหมู่บ้านปลอดฝุ่นนะคะ เพื่อให้ชุมชนเนี่ยมีการกำหนดแนวทางร่วมกันค่ะ เช่นการห้ามเผา การจัดเก็บเศษวัสดุการเกษตร หรือว่าการทำปุ๋ยหมักนะคะ รวมไปถึงการสร้างโรงเรียนต้นแบบในการลดฝุ่นนั่นเองค่ะ ให้เป็นกิจกรรมรณรงค์ในโรงเรียนนะคะ หรือว่าในหมู่บ้านของเราค่ะ ซึ่งการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นทางเลือก แต่ถือว่าเป็นหัวใจเลยค่ะของการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างยั่งยืน เพราะประชาชนค่ะคือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ และสามารถเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงได้จริง หากได้รับโอกาสแล้วก็การสนับสนุนที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของฝุ่น PM 2.5 นะคะ รวมไปถึงเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมีการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ และช่วงนี้ค่ะ พักฟังเพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งช่วงนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับเราจะทำยังไงให้เรามีส่วนร่วมเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
วบ บอกเล่า 90
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่า 90 แล้วนะคะ กับการทำความรู้จักเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ไปเมื่อช่วงแรกนะคะ และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของกลยุทธ์ของการมีส่วนร่วมเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะ 1 ค่ะ กลยุทธ์แรกของเราเลยคือการให้ความรู้สร้างความเข้าใจให้กับทางของประชาชนนะคะ หรือว่าทุกๆคนเนี่ยเกี่ยวกับปัญหาของฝุ่น PM 2.5 รวมไปถึงแหล่งกำเนิดที่มาของฝุ่น PM 2.5 นะคะ และยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางในการป้องกันและลดผลกระทบนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่สามารถทำได้ในครั้งนี้นะคะ คือการจัดเวทีชุมชน รวมไปถึงการอบรมและการเสวนานะคะ ให้ความรู้กับผู้นำชุมชน เยาวชน รวมไปถึงประชาชนทั่วไปค่ะ รวมไปถึงการพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ เช่น อินโฟกราฟิก คลิปวิดีโอ หนังสั้น แผ่นพับ หรือว่าโปสเตอร์นะคะ ใช้ช่องทางสื่อสารในท้องถิ่นค่ะ เช่น วิทยุชุมชน หอกระจายข่าว Facebook LINE กลุ่มชุมชน แฟนเพจ องค์การบริหารส่วนตำบล ไปจนถึงแฟนเพจของทางเทศบาลนะคะ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ก็อาจจะมีผลลัพธ์ให้ชุมชนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจถึงอันตราย แล้วก็สาเหตุของฝุ่น PM 2.5 นะคะ ซึ่งหากประชาชนรู้วิธีป้องกันตนเองและมีพฤติกรรมลดฝุ่นใน PM 2.5 ในชีวิตประจำวันก็จะสามารถมีส่วนร่วมเกี่ยวกับปัญหาของ PM 2.5 ได้นั่นเองค่ะ 2 ค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ โดยการลดกิจกรรมที่เป็นต้นเหตุของฝุ่น PM 2.5 นะคะ โดยการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในชุมชนให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะคุณผู้ฟังคะ โดยแนวทางของการดำเนินการค่ะ เช่นการส่งเสริมการไม่เผาขยะ เศษวัสดุการเกษตร รวมไปถึงการจัดอบรมสาธิตการทำปุ๋ยหมักหรือว่าถังขยะอินทรีย์นะคะ โดยการแจกอุปกรณ์จัดการขยะค่ะ เช่น ถังหมัก น้ำหมักชีวภาพ รณรงค์การปลูกต้นไม้ในพื้นที่บ้านแล้วก็ชุมชน จัดโครงการ 1 บ้าน 1 ต้นไม้ หรือว่าโรงเรียนสีเขียวนะคะ รวมไปถึงการส่งเสริมการใช้พาหนะร่วมในการจัดระบบคาร์พูลนะคะ ของชุมชนค่ะ รณรงค์วันปลอดรถเดือนละครั้งนะคะ แล้วก็ยังมีการสนับสนุนการเดินหรือว่าการขี่จักรยานในระยะสั้นด้วยนะคะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ อาจจะส่งผลให้เกิดการลดการเผา ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวนะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน และยังมีการปรับ พฤติกรรมประจำวันของชาวบ้านในการลดการเกิดฝุ่นไปได้โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ 3 ค่ะมีการสร้างกลไกชุมชนค่ะด้วยการเสริมสร้างศักยภาพของชุมชนในการทั้งติดตามเฝ้าระวังและการจัดการปัญหาฝุ่น PM 2.5 ด้วยตนเองค่ะโดยกิจกรรมที่ขอแนะนำนะคะเช่นการตั้งกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์อากาศค่ะเช่นการตรวจสอบกิจกรรมเสี่ยงค่ะเช่นการเผาในที่โล่งให้ข้อมูลให้คำแนะนำในชุมชนนะคะรวมไปถึงการตั้งกลุ่ม LINE หรือว่ากลุ่ม Facebook นะคะเพื่อเป็นการรายงานถึงสถานการณ์ฝุ่นแล้วก็ อาจจะมีการร้องเรียนให้จัดทำธรรมนูญชุมชนเรื่องของการจัดการฝุ่นร่วมกันร่างกฎข้อตกลงเช่นการห้ามเผาห้ามขับรถที่มีควันดำนะคะแล้วก็รวมไปถึงการมีบทลงโทษหรือว่ามาตรการสังคมนะคะเช่นให้สร้างความร่วมมือหากไม่สร้างความร่วมมือก็จะมีการหักคะแนนคนในชุมชนนั่นเองค่ะซึ่งผลลัพธ์ของการตั้งกิจกรรมสร้างกลไกให้ชุมชนนะคะทำให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการเฝ้าระวังแล้วก็แก้ไขปัญหาฝุ่นด้วยตนเองเกิดความร่วมมือในระดับรากหญ้าด้วยนะคะอย่างเป็นรูปธรรมค่ะสุดท้ายค่ะเป็นการมีส่วนร่วมกับภาครัฐนะคะโดยการผลักดันค่ะให้ภาครัฐเนี่ยสนับสนุนทรัพยากรเทคโนโลยีรวมไปถึงนโยบายที่มีการเอื้อนะคะต่อการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างยั่งยืนค่ะซึ่งแนวทางที่สามารถทำได้ค่ะด้วยการเข้าร่วมโครงการของทางหน่วยงานภาครัฐนะคะเช่นกรมควบคุมมลพิษองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าทางเทศบาลนะคะรวมไปถึงสาธารณสุขในการยื่นข้อเสนอหรือว่าแผนงานชุมชนที่ทางเราออกแบบด้วยตนเองนะคะเช่นการโครงสร้างการสร้างเครื่องวัดฝุ่นโครงการปลูกป่าในที่ดินสาธารณะรวมไปถึงการจัดประชุมติดตามร่วมกับหน่วยภาครัฐนะคะเป็นรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์เพื่อการรายงานผลแล้วก็ปรับปรุงแลกเปลี่ยนปัญหาและแก้ไขอุปสรรคนั่นเองค่ะซึ่งการมีส่วนร่วมของภาครัฐนะคะจะช่วยให้ทางรัฐได้สนับสนุนชุมชนอย่างต่อเนื่องชุมชนก็จะสามารถขยายผลแนวทางที่แก้ไขฝุ่นให้ได้ผลดีไปยังพื้นที่อื่นๆอีกด้วยนะคะซึ่งคุณผู้ฟังค่ะก็จะเห็นได้นะคะว่าประชาชนอย่างเรานะคะจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงนั่นเองค่ะต่อไปค่ะเรามาดูกรณีตัวอย่างความสำเร็จจากการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดการเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะข้อแรกเลยค่ะหมู่บ้านไร้ควันของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยการใช้การมีส่วนร่วมของทางชุมชนและทางเยาวชนนะคะ มีการจัดระบบในการจัดเก็บใบไม้ทำปุ๋ยหมักแทนการเผาออกกฎหมู่บ้านว่าใครเผาปรับ500 บาทค่ะและ2ค่ะเป็นเครือข่ายบ้านปลอดฝุ่นจากจังหวัดลำปางนะคะโดยการมีทีมพี่เลี้ยงเข้าไปช่วยวางแผนในการจัดการเชื้อเพลิงในไร่นะคะโดยการจัดตั้งสถานีวัดฝุ่นเล็กๆภายในชุมชนด้วยกันเองค่ะ3ค่ะมีโครงการคนกรุงช่วยกันในกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งใช้ทางกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงวินมอเตอร์ไซค์นะคะในการช่วยเป็นหูเป็นตาและช่วยกันแจกหน้ากากอนามัยรวมไปถึงทำสื่อรณรงค์การลดฝุ่น PM 2.5 อีกด้วยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้นะคะว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในการที่จะทำให้การลดฝุ่น PM 2.5 สำเร็จได้นะคะ สิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ทันทีเลยค่ะ คือทุกๆคนนะคะสามารถมีส่วนร่วมได้โดยการหยุดเผาขยะในบ้านหรือว่าสวนของตนเองนะคะ รวมไปถึงการลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะ แล้วก็ตรวจสอบควันดำของรถยนต์ของเรานะคะ อีกทั้งมีการปลูกต้นไม้ในบ้านหรือว่าบริเวณใกล้เคียงค่ะ และยังสามารถใส่หน้ากาก N95 นะคะ เมื่อมีค่าฝุ่นสูง และการติดตามค่าฝุ่นจากแอปนะคะ เช่น Air4 Thai นั่นเองค่ะ และครอบครัวหรือว่าชุมชนนะคะ ก็ยังมีส่วนร่วมได้โดยการจัดกิจกรรมรณรงค์ภายในหมู่บ้าน ตั้งทีมเฝ้าระวังฝุ่นประชุมเพื่อหาวางแผนนะคะ เพื่อการจัดการแบบมีส่วนร่วมค่ะ และสุดท้ายค่ะ ภาคธุรกิจค่ะ ก็สามารถลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลในระดับของนโยบาย และยังสามารถใช้นโยบาย CSR นะคะ ในการช่วยสนับสนุนชุมชนที่มีปัญหาในเรื่องฝุ่นอีกด้วยค่ะ ซึ่ง PM 2.5 นะคะ เป็นปัญหาที่สะสมเรื้อรังนะคะ แต่ยังสามารถแก้ไขได้นะคะคุณผู้ฟังคะ การมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ ถือว่าเป็นหัวใจของการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนสามารถมีส่วนช่วยได้ค่ะ แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันเท่านั้นนะคะ อากาศที่ดีค่ะ ไม่ได้มาจากฟ้านะคะ แต่มาจากการที่เราร่วมมือกันสร้างมันขึ้นมาค่ะ ดังนั้นค่ะ ทุกๆคนค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะ ในการที่จะสามารถช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ได้ ถ้าพวกเราร่วมมือกันนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันมาชนกขาวทองค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับรายการบอกเล่า 90 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ